นี่นะครับพี่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมแกะเครื่องแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางพรุ่งนี้เลยนะครับ พรุ่งนี้วันที่1นะครับไปพร้อมกับวันหวยออกเลย เครื่องแรงครับผมอันนี้ขนาดใส่11แรงนะพี่ยังพุ่งเลยถ้าเป็น3สูบก็ ประมวลเอาพี่ <laughs> 3สูบก็ออกตัวล้อฟรีนะครับ เบรกก็แจ้งพี่หมดแล้วคาร์ดซุ้มคาร์ดแผ่นคาร์ดเปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้ คาร์ดซุ้มคาร์ดนะครับชุดเบรกล้อคู่หลังนะครับแล้วก็ ปั๊มเบรกนะครับใส่ชุดใหม่หมดนะครับยางก็อย่างนี้เลยเป็นชัสซีเหล็กราง ของไอตัว4ล้อกลางนะครับคันนี้เดี๋ยวผมแกะเครื่องออกแล้วก็เดี๋ยว ที่ให้จะส่งก็จะส่งได้เลยพรุ่งนี้โอเคครับ